สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเรื่องการรับประทานข้าวโพดนะคะ รับประทานข้าวโพดแล้วให้คุณประโยชน์อะไรบ้างต่อสุขภาพของเรานะคะ ค่ะมารับฟังรับชมด้วยกันค่ะ
ประโยชน์จากการทานข้าวโพดข้าวโพดธัญพืชรสหวานอุดมไปด้วยวิตามินเอ วิตามินบี แร่ธาตุเส้นใยอาหารและเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ เชื่อกันว่าการรับประทานข้าวโพดมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ เช่น ช่วยบำรุงสายตาช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น รวมถึงป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ เป็นต้น คุณค่าทางโภชนาการของข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวาน 100 กรัมให้พลังงาน 87 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 18.7 กรัม โปรตีน 3.27 กรัม ไขมัน 1.35 กรัม ไฟเบอร์ 2.7 กรัม โซเดียว 15 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 270 มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก 0.52 มิลลิกรัม วิตามินซี 17% of the daily value DV 17 ประโยชน์สรรพคุณของข้าวโพดหวาน 1 มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการป้องกันและรักษาโรคมะเร็งบางชนิด 2 ช่วยชะลอปัญหาจอประสาทตาเสื่อม หรือตาบอดจากจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจก 3 ช่วยบำรุงสมองเพิ่มหน่วยความจำชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ 4 ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เพราะมีไฟเบอร์สูง 5 ไฟเบอร์ในข้าวโพดมีส่วนช่วยลดความดันโลหิต และคอเลสเตอรอล 6 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ 7 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง 8 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 9 ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ 10 หากทานข้าวโพดในปริมาณที่เหมาะสมสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักในผู้ที่กำลังลดความอ้วนได้มีส่วนช่วยลดความอยากอาหารของร่างกายได้ 11 ข้าวโพดหวานอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง บรรเทาและรักษาโรคหวัด 12 ช่วยบำรุงระบบการทำงานของถุงน้ำดี 13 การทานข้าวโพดหวานจะช่วยเพิ่มปริมาณวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย 14 ช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย 15 ช่วยสลายคอเลสเตอรอลในร่างกาย 16 ในข้าวโพดยังมีกรดโฟลิกช่วยลดความเสี่ยงของภาวะพิการแต่กำเนิด ซึ่งเหมาะกับหญิงตั้งครรภ์ 17 ลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง เมนูของข้าวโพด เช่น เอามานึ่งต้มย่าง ทำสลัดหรือทำขนมในข้าวโพดสดๆจะให้คุณค่าทางสารอาหารดีกว่าข้าวโพดแปรรูปข้อควรระวังในการทานข้าวโพดกินข้าวโพดแล้วอ้วนไหมข้าวโพดหวาน มีส่วนประกอบของแป้งอยู่ ดังนั้นการรับประทานข้าวโพดในปริมาณที่มากหรือถี่จนเกินไป อาจจะทำให้ร่างกายได้รับแป้งและน้ำตาลในปริมาณมาก และส่งผลให้อ้วนได้ 1 ไม่ควรทานข้าวโพดดิบ เนื่องจากในข้าวโพดดิบจะมีแป้งที่ร่างกายย่อยไม่ได้อยู่ การทานข้าวโพดดิบจะส่งผลทำให้ท้องอืดได้ 2 ลำไส้บางคนจะไวต่อแป้งบางตัวในข้าวโพด ก็เลยทำให้เกิดอาการท้องอืดดังนั้นวิธีแก้คือ ก่อนนำไปต้มควรแช่น้ำค้างคืนไว้ก่อนนำมาประกอบอาหาร 3 ก่อนนำข้าวโพดมาประกอบอาหารควรล้างข้าวโพดให้สะอาดเพื่อกำจัดสารพิษตกค้าง อย่างไรก็ดีควรทานข้าวโพดสุกให้พอดีในแต่ละวันจะได้ไม่อ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ